พี่ลินพี่ลินกล้องลงนิดพี่โทษ ท่านหันมานิดนึงครับ
น้องๆพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ที่ผมมาในวันนี้เนี่ย ก็เพื่อจะแสดงเจตนารมณ์ในการ ที่จะลงแข่งขัน เลือกตั้งถือโอกาสที่จะมาสักการะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชบิดาวงการฟุตบอลบ้านเรา ที่เลือกใช้ตรงนี้เพราะว่าที่นี่ เคยเป็นที่ทำการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นแห่งแรก และนายกคนแรกก็คือท่านเจ้าพระยา รามราคบนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อ ทวงถามความยิ่งใหญ่ฟุตบอลของพ่อกลับคืนมา ผมก็เลยอยากมาปรนนาตน ที่จะทำในสิ่งซึ่ง พระบิดาฟุตบอลแห่งสยามของเราได้ตั้งปณิธานเอาไว้ ก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าจะเข้ามาบริหาร สมาคมอย่างโปร่งใสชัดเจนเป็นของ ทุกคนที่สามารถสัมผัสได้ โดยเฉพาะเรื่องของความเป็น ทีมชาติไทย ภาระหน้าที่อันแรกที่ผมมุ่งมั่นอยากทำได้เลยก็คือทวงความยิ่งใหญ่ ของเจ้าอาเซียนในฟุตบอลกลับมาให้ได้ในเร็ววันนะครับ โดยที่มุ่งหวังว่า ถ้าเรามีความ ตั้งใจเอาใจใส่ในการดูแลทีมชาติเราให้ดี ผมเชื่อว่า ไม่นานนักเราจะกลับมาเป็นเจ้าอาเซียนให้ได้นั่นคือจุดประสงค์หลักครับ อย่างโปร่งใส ชัดเจนผมก็ทำงานหนักนะครับไปเยี่ยมเยียน สโมสรสมาชิกที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับ ให้ขอความสนับสนุนจากเขา ตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวที่สับสนในสังคมพอสมควร เช่น มันมีกระแสข่าวของการที่ต้อง แก้ไข ข้อบังคับลักษณะปกครองของสมาคม โดยที่นายก สมาคมจะดำรงตำแหน่งสี่ปี ซึ่งอันนี้โดยกฎหมายทำไม่ได้นะครับ ได้แค่สองปี อิชชูที่สองที่สอบถามกันอย่างมากมายก็คือเรื่องของ voter ที่จะเปลี่ยนแปลงมาใช้เป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเสียง รายละเอียดก็คือพรีเมียร์สิบแปดอะไรจะมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถามว่ามันเป็นยังไง ก็ มันก็ดีนะ แต่ว่าคุณก็ต้องทำให้มันถูกต้องตาม ครรลองคองธรรม การจะแก้ไข ข้อบังคับลักษณะปกครองของสมาคม คุณก็ต้องขอมติในที่ประชุมใหญ่ประจำปี โดยต้องมีสโมสรสมาชิกเห็นด้วยสองในสาม ถึงจะแก้ไขได้ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วคุณก็ต้องส่งให้กกท approve ถึงจะเอาไปจดทะเบียนที่เขตณที่ทำการ สมาคมนั้นตั้งอยู่ ถึงจะใช้ได้ ซึ่งขั้นตอนนี้มันยังไม่ผ่านอะไรมาเลย แล้วก็ วาระของกรรมการชุดนี้ก็จะหมด ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะทัน
ไอ้ผู้หญิงอะ
ฉะนั้นอยากไม่อยากให้สับสนว่ามันจะทำได้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับ ผมว่าไม่น่าจะทัน ถ้าหากว่าเขาอยากให้ทำทันจริงๆเนี่ย เขาก็จะต้องเรียก ประชุมวิสามัญอะไรก็ได้ ก็ขอเสียง สโมสรสมาชิกซะสองในสาม ซึ่งดูตารางเวลาแล้วก็ไม่น่าจะทำทัน ผมยังคิดว่า ข้อบังคับรัฐสภาในการเลือกตั้งน่าจะเป็นอันเดิมอยู่ครับ
ครับผมพี่กองคราวนี้มั่นใจขนาดไหนครับผมกับสำหรับตำแหน่งนายกสมาคม โดยเฉพาะโดยเฉพาะในส่วนกรณีของการล้มโต๊ะเหมือนคราวที่แล้วด้วยพี่กอง
มันมี มันมีบทเรียนมาแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้อง ซึ่งครั้งนี้ผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะว่าขณะนี้กระแสสังคมจับตามองว่าสมาคมฟุตบอล จะดำเนินการต่อไปอย่างไร เพื่อจะเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับคืนมา หรือความเชื่อมั่นของของสังคมฟุตบอลกลับคืนมาให้ได้ ในการที่จะ ใช้คำว่าเบี้ยวนี่คงทำ ทำได้ยากนะครับ ผมว่าอย่างไรเสียผมว่ากกทในฐานะ ผู้ที่ดูแลสมาคมกีฬาทั้งหมดของประเทศ ก็ต้องออกมาใช้ระเบียบใช้กฎหมายให้มันเคร่งครัดทำให้มันถูกต้อง จริงๆจะแพ้ชนะนี่ผม ผมรับได้หมด แต่อยากให้มันเป็นตัวอย่างในการเลือกตั้งที่ดี ให้มันตรงไปตรงมา ปฏิบัติตามกฎหมายที่ชัดเจน ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับที่ชัดเจน เมื่อแพ้ก็คือแพ้ เมื่อชนะก็คือชนะ ในการที่ผม ปรวนาตัวมาเพื่อจะแข่งขันครั้งนี้เนี่ย มันมีปัจจัยสาเหตุอยู่หลายเรื่อง เรื่องที่รับไม่ได้เลยก็คือ เรื่องผลงานทีมชาติ ผมจำได้ว่ายุคที่ผมทำทีมชาติเนี่ย เราอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ของ FIFA Ranking เราอยู่ประมาณอันดับ ห้า ของเอเชีย ความฝันที่จะไปบอลโลกว่าใกล้เคียง แล้วก็ไม่อยากฟัง พวกเราพูดว่าไปฟุตบอลโลกของไทยเนี่ยชาติหน้าบ่ายๆ ผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับ ผมว่า ชาตินี้แหละเราจะไปกันครับ
พร้อมทำงานร่วมกับคุณวรวีมะกุดีไหมครับผมหากคุณวรวีได้เป็นประธาน เอ เอฟ ซี แล้วตัวพี่กองเองก็ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ผมโดยส่วนตัวไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรขัดแย้งคุณวรวี เพียงแต่วิธีคิด ต่างกันเท่านั้นเองนะครับ
ไอ้เฮ้ยมุ้ง
ต่างความคิดไม่ได้หมายความว่าแตกแยก
กล้องไป
เอ่ออะไรที่คนที่มีคุณประโยชน์ในการที่จะทำให้ฟุตบอลมันเดินหน้าไปได้ดี ผมทำงานได้กับทุกคนครับ
ถึงนาทีนี้มั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับว่าในวันที่ สิบห้า จะได้รับเลือกเป็นนายก
เอ่อถ้ามันเป็นไปตามธรรมคองธรรมผมว่าผมก็ได้รับเสียงสนับสนุนจากสโมสรสมาชิกเยอะ ผมเดินไปหาบรรดาสโมสรเขาก็ให้คำตอบรับที่ดี ก็รับปากรับคำว่าจะช่วยกันครับ
กลัวคืนหมาหอนแบบคราวที่แล้วไหมครับผมเพราะว่าคราวที่แล้วก็ประกาศตัวมาอย่างนี้แล้วก็พลิกล็อกในวินาทีสุดท้ายเหมือนกัน
เรื่องมันยาวคราวที่แล้วนะ ครั้งแรกมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ไม่ชอบธรรมนัก ผมเองเห็นว่าปัญหาสังคมกีฬาบ้านเรามันมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมาคมมวยก็ดีหรือว่าแบดก็ดีสมัยนั้นมันผมว่ามันเยอะละ อย่าเอาสมาคมฟุตบอลมาเป็นภาระของสังคมอีกเลย ผมก็เลยให้มันดำเนินการเลือกตั้งต่อไปในครั้งที่สอง โดยที่ไม่มีการฟ้องร้องใดๆทั้งสิ้น เพราะไม่อยากให้มันให้มันบอบช้ำมากกว่านี้นะครับ ก็เลยปล่อยให้มันเลือกตั้งไปครั้งที่สอง ซึ่งก็อย่างที่ท่านทราบกันมา คุณวรวีก็ได้เป็น ผมก็ถือว่าโอเค อีกสองปี ผมก็รอได้ แล้วก็วาระก็มาถึง พอมาถึงผมก็สมัครแข่งอีก ก็ก็เป็นการบอกว่าที่ผ่านมาสองปีมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ ผมก็เลยอาสามาแข่งขันอีกครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ